เคยหรือไม่ครับที่อยากได้ลำโพงบลูทูธที่ดูเท่ดูดีดูมีสไตล์ไม่ว่าจะพกพาไปไหนก็เข้ากับแฟชั่นการแต่งตัวของคุณ และนี่เลยครับ Fender Newport 2
Music Arms
Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แฟนๆนะครับของ Fender ต่างให้การยอมรับนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้อัปเกรดความสามารถทางด้านเสียงนะครับมาอย่างจัดหนักจัดเต็มกว่ารุ่นก่อนหน้านั่นเองครับและแน่นอนลำโพง Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับก็ไม่ใช่ลำโพงที่ออกมาใหม่แล้วนะแต่แฟนๆนะครับยังให้การตอบรับและนิยมใช้กันมากนะครับในปัจจุบันและยังเป็นลำโพงบลูทูธนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับที่เรียกได้ว่าของมากี่ครั้งกี่ครั้งนะครับก็หมดนั่นเองโดยสาเหตุนะครับที่แฟนๆนะครับต่างว้าวในตัว Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะไปบอก 5 เหตุผลนะครับที่ Fender Newport 2 ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับจะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับและในเหตุผลข้อที่1นะครับก็คือ Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับที่มีการดีไซน์นะครับที่โดดเด่นมากๆเลยนั่นเองครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าแบรนด์ Fender นะครับเป็นที่นิยมอย่างมากในหมู่นักดนตรีนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าต่อให้ผมเนี่ยไม่เป็นนักดนตรีก็น่าจะต้องรู้จักแบรนด์นี้นะครับและทีนี้นะครับเมื่อเขาได้มาออกแบบนะครับลำโพงบลูทูธนะครับเขาก็ได้นำนะครับความคลาสสิกของเขานะครับมาใส่ไว้ในตัวลำโพงบลูทูธนั่นเองครับก็คือ Fender นะครับเขาได้เอาดีไซน์ของ Amplifier นะครับของเขานะครับรุ่นหนึ่งชื่อว่ารุ่น 68 Custom นะครับมาใส่ใน Fender ตัวนี้นั่นเองครับจุดเด่นด้านการดีไซน์ของเขาตรงนี้นะครับบอกตรงๆครั้งแรกที่ผมได้เห็นนะผมอยากเสียตังค์อะ ทั้งปุ่ม knob ควบคุมของเขานะครับที่ให้มาทั้งปุ่มปรับค่า volume ปรับค่าเสียงแหลมปรับค่าเบสเพราะมีตัวเลข1ถึง10กำกับนะครับแล้วก็มี Toggle Switch นะผมบอกเลยนะโอ้เธอเหมือนเปียบและแน่นอนใน Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับก็มีให้เลือกด้วยกันถึง4สีมีสีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับผม และเหตุผลในข้อที่ 2 นะครับที่คนนิยมใช้ Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับก็คือในตัว Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับคุณสามารถใช้งานได้ทั้งแบบสายและแบบบลูทูธนั่นเองนะครับและบลูทูธนะครับเขายังอัปเกรดมาก่อนรุ่นก่อนหน้านะครับให้มาเป็นบลูทูธ 5.0 นั่นเองครับและนี่นะครับก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับที่อัปเกรดมาจากรุ่นก่อนหน้านะครับทำให้ค่า latency นั้นต่ำเมื่อคุณนำ Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับไปดูหนังหรือดูซีรีส์มันทำให้เสียงและภาพนะครับไม่ delay กันนั่นเองครับผมและอย่างที่บอกไปนะครับตัว Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับใช้งานแบบสายได้โดยการที่ด้านหลังของเขานะครับมีรู AUX 3.5 มาให้เราใช้งานนั่นเองครับและเหตุผลในข้อที่ 3 นะครับที่เป็นเทคโนโลยีที่ลำโพงบลูทูธสมัยนี้ไม่มีมันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมครับแน่นอนว่าในลำโพงบลูทูธ Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับมีโหมดที่ชื่อว่า Party Mode ที่ทำให้คุณนะครับเชื่อมต่อ Fender Newport 2 2 ตัวเข้าด้วยกันจะฟังแบบโมโนหรือสเตอริโอก็ได้นั่นเองครับมาถึงเหตุผลในข้อที่ 4 นะครับในลำโพง Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับมีไมโครโฟน Conference นะครับที่ทำให้คุณนะครับสามารถรับสายโทรเข้าโทรออกในขณะการใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับทำให้คุณนะครับไม่ต้องสลับโหมดในมือถือบ่อยๆว่าเฮ้ยจะเลือกเป็นลำโพงหรือว่าจะเลือกเป็นลำโพงโทรศัพท์หรือจะเป็นโทรศัพท์ดีนะซึ่งข้อดีตรงนี้ลำโพงบางรุ่นใน range เดียวกันยังทำไม่ได้นะครับมาถึงข้อดีข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ที่ผมชอบในลำโพง Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับก็คือด้านหลังของเขานะครับเห็นไหมครับมีพอร์ต USB ที่ใช้งานเป็น power bank ให้โทรศัพท์มือถือของคุณได้นั่นเองและที่สำคัญลำโพง Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับใช้งานได้นานสูงสุด 12 ชั่วโมงครับผมไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าคุณเอาไปใช้งานและงานปาร์ตี้ของคุณจะแบบจะก่อยจะแบบสะดุดเพราะแบตเขาอึดนั่นเองครับเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้แบตอึดนะครับผมก่อนที่เราจะไปฟังเสียงของ Fender Newport 2 ตัวนี้กันเรามาดูสเปคทางด้านเสียงกันสักนิดนึงครับผมว่าจะต่อขึ้นเลย
เธอพูดมาฉันต้องการเธอฉันสำคัญตัวเองผิดไปแล้วมั้ง
หรืออาจเป็นเพราะฉันเองไม่ใช่เพราะคำที่เธอนั้นบอกว่ารักจะอยู่รักฉันอยู่
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเสียงของเจ้า Fender Newport 2 ตัวนี้ คุณผู้ชมฟังแล้วรู้สึกยังไงลองเม้นต์กันมาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะที่ผมชอบใน Fender Newport 2 ตัวนี้เลยนะครับก็คือย่านเสียงแหลมกับเสียงกลางของเขาอ่ะเฮ้ยเสียงร้องมันชัดมาก และเสียงใสของเขาทำได้ดีมาก ยิ่งเป็นเพลงผู้หญิงร้องอ่ะคีย์ที่ผู้หญิงร้องโหมันฟังแล้วมันใส ขึ้นสวรรค์ไปเลยครับผมและเสียงเบสของเขานะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับก็ทำได้ดีนะครับทำได้ดีประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็คะแนนที่ผมให้คะแนนที่ผมให้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับเสียงเบสนะครับผมให้เขาประมาณ4คะแนนนะครับผมเสียงกลางนะครับผมให้เขา 4.5 คะแนนแล้วก็เสียงแหลมนะครับผมให้ 4.5 คะแนนเช่นเดียวกันครับผมแล้วมาถึง Highlight สุดท้ายที่ผมชอบมากๆใน Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับผมขออนุญาตกระซิบนะคือราคาเปิดตัวกับราคาปัจจุบันอะจับต้องได้มากๆเลยครับ โคตรดีทั้งคุณภาพทั้งราคานะครับขนาดเพิ่งลงมาเล่นตลาด audio ยังทำได้ขนาดนี้นะ Oh my god ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 5 ข้อที่ผมชอบใน Fender Newport 2 ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้ชอบอะไรใน Fender Newport 2 ตัวนี้ลองเม้นต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมวันนี้ผมนะครับแล้วก็ Fender Newport 2 ตัวนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการฟังเสียงตัวเต็มจริงๆจากเจ้า Newport 2 ตัวนี้นะครับก็ไปลองได้ที่ Musicarm ทั้ง 7 สาขาเลยนะครับผมก่อนที่เราจะจากกันไปอยากให้คุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Musicarm นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครั บ
Music Arms.